อย่างในข้อแปดนะครับเขาบอกว่าสามเหลี่ยม เอ บี ดี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีมุม A เป็นมุมฉากนะครับ ก็วาดภาพคร่าวๆก่อนนะ มุม A เป็นมุมฉาก เอ บี เท่ากับสิบอ่า นี้เป็นจุด B แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นจุด D เอ ดี เท่ากับยี่สิบสี่ C เป็นจุดที่อยู่ระหว่าง B กับ D อ่า C อาจจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่รู้แต่อยู่ระหว่าง B กับ D นี่แหละนะโดยเขาบอกว่าโดยจุด D เนี่ยนะครับแบ่ง บี ซี ต่อ ซี ดี นะครับเป็นสามต่อหนึ่ง B ถึง C อ่ะสามส่วน แล้ว C ไปถึง D อีกหนึ่งส่วน แสดงว่ารวมทั้งหมดสี่ส่วนใช่ไหม งั้น เราก็เลยแบ่งเส้นเราก็เลยแบ่งเส้น บี ดี เนี่ยคร่าวๆออกเป็นสี่ส่วนก่อน อ่าโอเคนะ B ไปถึง C อ่ะสามส่วน หนึ่ง สอง สามเนี่ยจุด C ควรอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ C ไปถึง D หนึ่งส่วนเนี่ย C ไปถึง D หนึ่งส่วน เนี่ยสามส่วนเนี่ยหนึ่งส่วนดูออกยังครับ โอเค งั้นเราได้ตำแหน่งจุด C นะครับ เด็กๆลองนึกอย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าเรามอง รูปนี้ ให้ด้าน บี ดี เป็นฐาน ให้ด้าน บี ดี เป็นฐานจะพบว่าตัวฐานนั้น ถูกแบ่งเป็นสี่ช่วงเท่าๆกันใช่ป่ะ นะมองว่า บี ดี เป็นฐาน A เป็นจุดยอดนะ แล้วถ้าเกิดว่าครูลากเส้นพวกนี้ล่ะครับ นะครับจากจุดยอด ลากมายังจุดแบ่งพวกนี้ มันก็จะเกิดการแบ่งเป็นสามเหลี่ยมย่อยสี่ลูกใช่ไหม ทุกลูกฐานยาวเท่ากันปะ ช่วงนี้คือฐานของรูปที่หนึ่งช่วงนี้คือฐานของรูปที่สองช่วงนี้ฐานรูปที่สามช่วงนี้ฐานรูปที่สี่ ฐานยาวเท่ากันเนาะ สูงล่ะ ในการวัดความสูงมันจะวัด เป็นเส้นตั้งฉากจากจุดยอดให้ไปตั้งฉากกับแนวของฐานใช่ไหมครับ เมื่อกี้ฐานเท่ากันแล้วนะ เดี๋ยวผมจะปล่อยมือเส้นพวกนี้จะหายไปนะโอเคนะ สูง ต้องลากจากจุดยอดก็คือลากจาก A ให้ไปตั้งฉากกับแนวของฐานก็คือให้ไปตั้งฉากกับแนว บี ดี ลากจาก A ให้ไปตั้งฉากกับแนว บี ดี ครับ นี่ครับเส้นสูงของพวกของของทั้งสี่รูปเลย คือเส้นนี้ครับ ทั้งสี่รูปเมื่อกี้สูงเท่ากันหมดด้วยครับ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สามรูปที่สี่ ทั้งสี่รูปมีฐานยาวเท่ากัน แล้วก็ส่วนสูงก็คือเส้นสีเขียวเหมือนกันหมดด้วย แปลว่าสูงเท่ากัน ดังนั้นพื้นที่ของสามเหลี่ยมทั้งสี่รูปจึงเท่ากัน อันนี้สับสนป่ะ ไม่สับสนนะ ถ้าเราหาพื้นที่รูปใหญ่ได้เราเอามาหารสี่เราก็จะได้พื้นที่รูปเล็กแต่ละรูปใช่ไหม เขาอยากได้พื้นที่ของ เอ ซี ดี คือเขาอยากได้พื้นที่ของแค่ตรงนี้ อ๋อเขาอยากได้พื้นที่รูปเล็กหนึ่งรูป ตอนนี้เราคิดพื้นที่รูปใหญ่เลยครับเพราะว่าอะไรครับ โจทย์บอกอยู่แล้วว่าตรงนี้มุมฉาก ดังนั้น สำหรับรูปใหญ่นะครับเราก็มองว่ายี่สิบสี่เป็นฐานสิบเป็นสูง ก็จะคิดพื้นที่รูปใหญ่ได้แล้วใช่ป่ะ เออนะ จากสามเหลี่ยม เอ บี ดี มอง เอ ดี เท่ากับยี่สิบสี่เป็นฐาน แล้วก็ มอง เอ บี ซึ่งเท่ากับสิบเป็นสูง เพราะฉะนั้น ตัวพื้นที่ของสามเหลี่ยมใหญ่ เอ บี ดี จึงเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณฐาน คูณสูง เศษหนึ่งส่วนสอง คูณยี่สิบสี่ คูณสิบ ก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบตารางเซน ขั้นตอนหลังจากนั้นเราก็มองใหม่ว่า คราวนี้ มอง A เป็นจุดยอดนะครับ มอง A เป็นจุดยอด มองแนว บี ดี เป็นฐาน นะครับ บี ดี ถูกแบ่ง เป็นสี่ช่วงเท่าๆกัน ที่จุด C E F นะ ครูให้ตรงนี้เป็น C เป็น E เป็น F โอเคนะ ทำยังไง ลายเพื่อนๆมันจะไม่ขึ้น อ่ะโอเคนะครับ อ๋อเดี๋ยวกัน แบ่งสี่ส่วนแบ่งเป็นสี่ช่วงก็เท่ากันนะเด็กๆงงหรือเปล่าครับ มาจากไอ้ที่บอกว่าเป็นสามต่อหนึ่งเมื่อกี้เนาะ โอเค อ่ะ พอแบ่งเป็นสี่ช่วงเท่าๆกันนะครับ มันก็เลยทำให้ สามเหลี่ยม สามรูปนี้ เอ ดี ซี เอ ซี อี เอ อี เอฟ แล้วก็ เอ เอฟ บี ทั้งสี่รูป มีฐานยาวเท่ากัน และส่วนสูงก็เท่ากัน และความสูง ก็เท่ากันด้วย ก็คือเส้น A G ให้ตรงนี้เป็นจุด G นะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ของทั้งสี่รูปจึงต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยมทั้งสี่รูป สามเหลี่ยมย่อยทั้งสี่รูปจึงเท่ากัน โจทย์อยากได้พื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ ซี ดี อันนี้ขอแก้ชื่อนิดหนึ่งเป็น เอ ซี ดี นะครับ จะได้ตรงกับโจทย์ เพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยม เอ ซี ดี จึงคิดจากเอาพื้นที่สามเหลี่ยมใหญ่ พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ดี มาหารด้วยสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบหารด้วยสี่ก็สามสิบตารางเซน มีจุดไหนที่งงๆอะไรไหมครับ